เฮ้ยอยา โคตรปั่นนะ นะครับท่านผู้ชมครับผม TAPLAYGAME เนี่ยมีไอเดียอะไรที่แบบว่าอยากจะมาลองเล่นดูนะแต่ว่ามันก็ต้องหาห้องที่มันเปิดโล่นะครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นชื่อคลิปกันหมดแล้วคงจะเห็นภาพปกกันอยู่แล้วและก็คงจะเห็นต้นคลิปอยู่แล้วนะครับผมแน่นอนนะครับว่าผมจะเอาโล่นะครับผม เอาโล่มาเล่นเป็นโล่อันนี้แหละนะครับเป็นโล่อันนี้นะเออผมซื้อไว้นานแล้วนะครับผมซื้อไว้ก็ไม่ได้เปิดเล่นหรอกนะครับก็คือเก็บไว้ทำคอนเทนต์นะครับผมแล้วก็ได้คอนเทนต์แล้วนะครับผมก็คือใช้โล่อันนี้ไม่พอนะครับผมแล้วเราจะใช้ดาบ lightsaber นะครับดาบ lightsaber มันยังไม่พอนะครับผมเราต้องใช้ตัวละครไอดอลเอ้ยไอดอลเออหยอกหยอกเล่นมุกเล่นมุกมุกอะไรจืดเหลือเกิน <laughs> เออแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมก็คือเราต้องใช้ฉายามีดนะครับผมอ่ะฉายาอีกช่องหนึ่งขออนุญาตเป็นฉายาสไนละกันนะครับก็คือคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็ เอาง่ายๆเลยไม่ได้ใช้ปืนนะครับผมไม่ได้ใช้ปืนเล่นเลยนะครับผมก็คือเราจะใช้โล่นะครับผมแล้วก็ใช้ดาบ lightsaber เอาไว้ฟันเอานะครับผมก็คือคอนเทนต์เนี้ยผมต้องพูดไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยเคยเคยทำไว้นานแล้วนะครับผมเคยทำไปแล้วตอนนั้นใช้โล่แล้วก็ใช้ดาบ ชิบหายละ มันคุ้นเคยอะครับคนดู ขอขอโทษครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆและดูกันมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์อุ้ยเรียบร้อยอยู่ฝั่งน้ำเงินพอดีเลยหวานเจี๊ยบเดี๋ยวอย่างเงี้ยอยู่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคนดูดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผม อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหฟรีฟรีฟรีครับฟรี ฟรีครับฟรีฟรีอีกแล้วครับคนดูครับโอ้ย เอ้ยอะไรเอ้ย เอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนช่วยกูด้วย นี่เลยดิอย่างเงี้ยนี่เลยดิเมื่อกี้เนี่ยผมสามารถควักไอ้นี่ได้นะคนดู ควักโอ้โห หวานเจี๊ยบบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ โอ้ยกองสั่นเลยกองสั่นเลยอุ้ยหวานเจี๊ยบผมบอกเลยหวานเจี๊ยบนะผมโอ้เฮ้ยเข้าข้างหลังก็ดีนะ เข้าข้างหลังเลย เฮ้ยอ่ะอ้าย อ้าย เอ้ยเอ้ยมึงอะไรวะมาดิดิ นี่นะอุ้ยไม่ตายโอ้โห โอ้โห ทำยังไงนึงไปดีๆแล้วมันต้องปลอดภัยนะไม่มาดู โอ้ลูกซองเย็ดยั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 ดสวยเพื่อนเอ้าไม่ตายวะเพื่อนจะไม่ตายเฮ้ยเพื่อนมากลัวมากลัว เอ้ยสวยมากโอ้โห อันนึงอันนึง ผมว่าเพื่อนเราเจ็บอันนึงอุ้ย เพื่อนเจ็บไม่พอกูก็เจ็บเหมือนกันอันนึงเราเอาเพื่อนเอ้ย เอาเพื่อนอะเอาเพื่อนไม่เจ็บเลยเหรอ ไม่รู้แหละไป โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ย โอ้เมื่อกี้ reload กระสุนผมหน้าหน้ายิงไปสักทีวะ อะไรอุ้ยหลอกให้ปล่อยเลือดก่อนก็ดีแล้ว <laughs> อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งคะ <laughs> เว้ยมือไม้สั่นตื่นเต้นมากอะเล่นแบบนี้จริง โอ้โหอยู่นี่คนอยู่นี่เฮ้ยบี อะไรอะไม่ไม่ดูหลังเลยเหรอ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับไม่ดูหลังเลยอย่างงั้นเหรอ เรียบร้อยเฮ้ยแปลงหน้าบ้างไหมแปลงหน้าบ้างไหมแปลงหน้าบ้างดีกว่าเนาะ อืม เอาดิเอาดิ ครับ ไปครับเพื่อน ไปเดี๋ยวเราหืมตรงนี้เสียววะ เอาดิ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 เอ้าเรียบร้อยเพื่อนกูแตก เฮ้ย ไม่ตายอีกแล้ววะ อืม โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ย ฉลาดฉลาดมากฉลาดมากครับ เพื่อนเราอยู่ไหนหมดเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเอาหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเอาตกใจโอ้โห งานธนูรอเลยครับเอ้ยสวยสวยสวยไปขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนผมว่าบนนะมี เอาสรุปแม่งยังไม่ดันมาเอ้ย เรียบร้อย อยู่ไหนละ อยู่ยาวเหรอ เอาดี เฮ้ยเอาดีอยู่ยาวเหรอ เหลือสองตัว ไปไหนอ่ะหลบห้องเขียวหรือไง เฮ้ยเข้าบ้านเราแล้วเหรอวะ เอาเข้าบีว่ะ ไอ้บีหรือเอ
Chain Slugger.
อะไร เอาเอเอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> เออะไรล่ะเออ หูไม่ดีเลย
Bomb defused.
อื มเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหโคตรเกรียนโคตรปั่นนะปั่นจัดเลยเนี่ย
Mission success.
แต่ฝั่งนี้ยศดาวสี่ตัวเลยนะรวมผมเนี่ย ไปไป go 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 อะไรจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาชนะไปเลย เอาชนะไปเลยว่ะ เออเอาดิเอาดิเอาชนะไปเลยว่ะแป๊บนึงมีแก๊สมีแก๊ส มองไม่เห็นเลยมีแต่ควัน เฮ้ยทำไมทำงี้วะหืม หืม ทำไมทำงี้วะ หืม โอ้โหไม่ตาย ถ้านูบอมเรานี่ยิงใครตายบ้างมันยังเนี่ย อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรอะไรอะไรเพื่อนจัดการดิ เอ้าเด็ด นี่ นี่ <laughs> แล้วเมื่อกี้ทำไมผมไม่สับมีดอะว่าแบบหมุนลูกกิ้งอะไรเงี้ยเออมันจะได้แบบตัดแอนิเมชันในการควงดาบ lightsaber ออกนะครับ เออคิดไม่ทันคิดไม่ทันมัวแต่ตื่นเต้นไง โอ้ยเชี่ยไม่โผล่เลยรอบนี้ ยิงฟรีเลยครับ เฮ้ยโอ้โห วิกเด้งเลยวิกเด้งเลย นั่นแน่ เสียงอยู่แถวนี้เอ้ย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  อะไรอะไรใจเย็นใจเย็น สวย
Headshot.
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง
Chain Slugger.
เข้าไปบนเหรอ เอา ไปเพื่อนไป อยู่บีบักเหรอ โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาเอา อะไรมานะ โดนยิงหัวเฉยโอ้โห กูกะจะไม่ตายก็ ต้องตายถ้าอยู่ฝั่งแดงอะผมว่าผมมีทริคอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าคือ มันน่าจะมี คนทำแล้วล่ะนะครับน่าจะมีคนทำแล้วคนดูอาจจะเคยเห็นแล้วก็คือ เวลาเราอยู่ฝั่งแดงใช่ไหมแล้วเวลาเราวางระเบิดปุ๊บ อ่ะเราวางระเบิดแล้วใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็ทิ้งโล่เนี่ยเอาทำยังไงก็ได้ให้โล่เนี่ยมันปิด ไอ้ระเบิดอ่ะเออ มันก็จะกู้ไม่ได้ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าตอนนี้แก้หรือยังนะแต่แต่คิดว่าน่าจะยังไม่แก้นะ แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ฝั่งน้ำเงินเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวตาหน้าตาหน้าไม่เท่าไหร่หรอกมันจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อือหือ เฮ้ยเอาดี เฮ้ยจบเลย เฮ้ยเอาว่ะ
Mission fail.
เอาว่ะ ฝั่งนู้นยศน้อยแต่ว่าฝีมือไม่น้อยนะครับผู้ชมครับไปครับผมไปฮะ หลบไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราลุย อยู่นี่อยู่นี่ สวยโคตรดี ดีมาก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  เอ้า
Triple kill. Chain
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> งานจะนู ไม่ไม่โดนว่ะโอ้โหแม่งหลบกระสุน อยู่ข้างล่างเพื่อน เอ้าไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ ไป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 เอาตัวฟรีเอาตัวฟรีฟันไม่ตายน่าจะบัก โดนขนาดนั้นต้องตายนะ โอ้โห เอา
Chain slugger. Chain slugger.
โอ้โห โอ้โหอะไรวะน่ะโอ้โห โอ้โหอะไรวะน่ะ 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 โอ้โหโอ้โห
Red
อะไรวะน่ะเมื่อกี้ มาดูเห็นป้า อะไรวะน่ะ ไม่เช็คหลักกันเฉยเลย อ่ะดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมไอ้ที่ผมพูดไว้ เดี๋ยวลองดูถ้ามีโอกาสทำได้เดี๋ยวผมก็ลองทำดูนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ไม่ขอทำ เย้เฮ้ย พี่ไปเพื่อนเออสวยโหเมื่อกี้ฟันบาดครับ ไปครับเพื่อนไปครับไปครับเอ้เลยเพื่อนเฮ้ยข้างบนว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจัดการเอง เออ สวยแล้วทำไมพี่ไม่มีชื่อวะหรือกูบักวะ <laughs> หรือว่าเขาไปโอ้ยเย็ด อะไรอะไรโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยสุดยอด <laughs> เฮ้ยพี่คนนี้สุดยอดว่ะพี่ เฮ้ยพี่สุดยอดว่ะพี่ไม่มีชื่อเออพี่ไม่มีชื่ออ่ะแล้วผมจะเรียกพี่ว่าอะไรดีอ่ะ <laughs> อืม ไปไปไปพี่ไป ไปพี่อยู่กับผมพี่ไม่ต้องห่วงปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหดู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  อุ้ยดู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 ไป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 คุณผู้ชมครับไปครับไปครับ อะไรอะไร อะไร อะไรนี่นี่นี่มันต้องวางเว้ย จริงมันต้องวาง เฮ้ยอะไรวะนี่แหละ เอ้ามันวางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันวางไม่ติดอ่ะมันวางไม่ได้อ่ะ เมื่อเมื่อกี้ทำไมผมคิดไม่ได้ว่าไปไปเดินปิดประตูอะ อ่า อ่า พวกนี้มันเล่าอ่ะ เดินตามผมมา
Bomb defused.
เดี๋ยวผม บังให้ฮ่า พวกพวกนี้มันเล่าอ่ะมันเล่าอ่ะเมื่อกี้ผมรีบวางไปหน่อยเว้ย เจ้าโล่ปิดซะหน่อย มันต้องวางยังไงวะที่แบบว่าให้โล่มันคว่ำอ่ะคำนึงคำนึง มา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 กูต้องเอาชนะแล้วเออฝั่งน้ำเงินมันเล่า ฝั่งน้ำเงินมันเล่า ไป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  คำนึง สวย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 ไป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 สวยเธอ จะแน่กันจะแน่จะกันแน่มาสวยเออเธอ จะแน่จะกันแน่กันเจียว
Bomb has been planted.
ตอนนี้ไม่ได้อะไรฟันเลยวะ เนี่ยเนี่ย จะแน่จะกันไหนกันเชียวเห็นปะล่ะสู้ สวยครับ
Mission success.
ไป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 เออหน่วยหน่วยโล่ประจำทีมนะครับหน่วยหน่วยแทงนะเออ ตัวแทงตัวแทงเว้ยกูตัวแทงเว้ย ไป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  อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อย่าอย่าอย่าอะไรครับอะไรครับ สวยสวยดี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 แม่งเลยแป๊บนึงเออมานี่มานี่มานี่ มาพี่มา เฮ้ย แป๊บนึงการเพื่อนก่อนการสวยพี่สวยอะไรทำอะไร <laughs> ทำอะไร
Bomb has been planted. Red team win.
สวยนี่แหละชนะ เนี่ยเถอะทีหลังหัวเราะดังกว่า <laughs> มาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตานี้ก็จะ เล่นแบบว่าเน้นไล่ฟันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ เฮ้ยโอ้เกินไปเปล่าเฮ้ยมีของเกมป่ะนะมีของเกมป่ะนะ นี่ไงโอ้ชิบหายเพื่อนกูแตกหมดเลย โอ้ เดี๋ยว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 
Chain Slugger. Chain Slugger.
เฮ้ย โอ้ อะไรอะไรอะไร อะไร
Bomb has been planted.
เมื่อกี้อุ้ย
Fire in the hole!
<laughs> อย่า
Chain Stopper.
โคตรปั่นนะ อันนี้ฮะ
Okay, let's go.
อ่าไม่ได้จะจะชนะหรือเปล่านี่ไม่รู้อ่ะ อืมไปไปเพื่อนไป ไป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  เดี๋ยวนำให้เพื่อนครับ เราเป็นโล่มันก็ต้องนำให้เพื่อน เนี่ยเห็นปะ ที่ผมจะทักคือเรื่องไอ้นี่ไปคนดู นี่อะ ไอ้ที่ผมจะทักอะคือเรื่องไอ้ที่เดี๋ยวนี้เวลาปาระเบิดอะมันไม่เหมือนเดิมแล้วไงก็คือแบบปาปุ๊บเอ้า คือปาระเบิดปุ๊บมันก็จะ ถือปืนทันทีไง เออ แต่ต้องเหลือลูกเดียวนะเหลือลูกสุดท้ายนะ อุ้ยอุ้ยตกใจอืมอะไรอะไรอุ้ยกูไปก่อนละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพื่อนเพื่อนอย่าอันหลังอุ้ย เพื่อนแล้วเพื่อน เออเมื่อกี้เพื่อนมันไม่เห็นเหรอว่าเอ้ยกูเข้าใจอะไรผิดเปล่าวะ เราโผล่มาดีเราโผล่มาดีเอ้ยเราโผล่มาดีเอ้ยเราโผล่มาดีเราโผล่มาดี เฮ้ยมีระเบิดสูตรด้วย ไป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 อยู่ฝั่งนู้นไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่าไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่าไป เออสวัสดีครับใครครับผม เอาไม่เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นเองครับเดี๋ยวแทงให้นะครับแต่ก่อนจะแทงให้ เอ้าเดี๋ยวเพื่อนข้างๆเรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวนะ คือ พอเราปาระเบิดปุ๊บเราจะสังเกตได้นะครับว่า เนี่ยมันจะถือโล่ทันทีเลยนะครับผมนะ แล้วมันต้องเหลือลูกสุดท้ายด้วยประเด็นน่ะ
Helmet protection.
สวย เฮ้ย เนี่ยแพ้เลย
Blue team win.
อ่ะพอแล้วนะคลิปมันน่าจะพอดีแล้วล่ะนะครับผมเดี๋ยวลงดึกเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ดูกันมืดเลยนะผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมกับการที่มาเล่นอะไรปั่นๆอย่างนี้นะผมชอบไหมชอบก็นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะผมแล้วใครดูมาถึงถึงตรงนี้นะสาธุนะคอมเมนต์สาธุเก้าเก้าให้ผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> เอ้ยสาธุเก้าเก้ามันเหนื่อยไปเอาเก้าเก้าพอเออเมนเก้าเก้าพอเออ นะครับผมโอเคผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm